สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์ครับวันนี้เขยลาวจะพามา กับกิจกรรม เกมปากระป๋องชิงเงินรางวัล500 บาทที่ 1 ได้500 บาทนะครับที่ 2 ได้ 100 บาทนะฮะอันนี้เราเป็นกิจกรรมมีผู้แข่งขันทั้งหมด 8 ท่านนะฮะก็เป็นทีมงานของ Organize บาง10 หมื่นนะครับ เกมของเราคือมีบอล1ลูกครับเนี่ย1ลูก จะมีกระป๋องอยู่3ใบครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องหันไปโอเคแล้ว เราจะคัดเลือกกันก่อนครับ ปายังไงก็ได้ เราจะถ้าคนไหนปาล้มหมดก็ผ่านเข้ารอบ ไปรอรอบชิงเลยนะฮะเราจะคัดกันจนกว่าเหลือ2คนสุดท้ายเพื่อเข้าไปชิงที่1กับที่2เพื่อชิงเงินรางวัลนะฮะ ดูนะครับ อย่างนี้เหลือใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง ถ้าปากันครบ8คนแล้วเหลือใบหนึ่ง ทั้ง8คนก็ต้องคัดใหม่จนกว่า ต้องมีที่1ที่2หรือ2คนพูดง่ายๆครับว่า ถึงจะได้เข้ามาชิงกันนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะ เล่นเกมให้ดูนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวผู้แข่งขันทั้งหมด8ท่านให้ดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาผู้แข่งขันคนที่1อันนี้ชื่อ
ชื่อปอนครับ
ปอนฉายาว่าอะไรครับ
ปอนน้อยครับ
ปอนน้อยนะฮะผู้แข่งขันหมายเลข1อันนี้ผู้แข่งขันหมายเลข2ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับผม
ชื่อพีครับฉายาว่า
อะไรอะไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีโอเคครับ
ครับผม
กติการู้ทราบกันแล้วใช่ไหมครับโอเคครับชิงรางวัลที่1 500 บาทที่2 100 บาทแล้วก็เอาละครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับกรรมการพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับ นะครับผมจะถ่ายไปที่มุมกองนะครับ
เอาเดี๋ยว
น้องปอนพลาดไปแล้วหนึ่งอุ้ยพลาด2ตกไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ได้ครับขอบคุณนะครับผู้แข่งขันหมายเลข3และ4ครับนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
ชื่อแม็กฉายาว่า
ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีอันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อเชษครับไม่มีเหมือนกัน
ชื่อ ผู้แข่งขัน3และ4นะครับกติกาทราบนะครับ แล้วเราจะให้กรรมการพร้อมไหม พร้อมครับกรรมการพร้อมเราจะถ่ายมุม ขว้างเลยครับเลือกกองเลยครับ
ตั้งฉายาได้แหละ เตเก็บเรียววะ
แม็กเข้าไปยืน1คนแล้วครับ อ๋อเชษเข้าไปยืนรอแล้วครับรอบชิง ต่อไปนะขอ5กับ6ขอ5กับ6
จะไม่มีแข่งใหม่ใช่ไหม
ขอ5กับ6ที่1 500นะครับที่2 100 บาทนะฮะ ตั้งใจหน่อยนะฮะ อันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเตครับผม
ชื่อเตนะฮะ
ไอเชนมันคนนั้น
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อไปครับ
ชื่อไปครับ เอาละครับกติกาทราบนะที่1 500ท่องไว้ในใจนะที่1 500ที่2 100 บาทนะครับตกรอบไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่ความสนุกพร้อมนะพร้อมแล้วก็ปาได้เลยครับ คนไหนได้เอ่ยคนไหนได้
ไปครับไป
ไปอ่ะไปเข้าไปชิงไปยืนรอชิงครับ ตอนนี้หมดหรือยังเอ่ยหมดแล้ว หนุ่มหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นสาวๆขอสาวๆครับอันนี้สองสาวทีมงาน7 กับ 8นะครับผมนี่ชื่ออะไรครับ
บีค่ะ
ฉายาว่า
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟางค่ะ
อ้าว นี่รู้สึกว่าหนูเสียเปรียบไหมลูกแข่งกับผู้ชาย
ไม่
ไม่เนาะเดี๋ยวนี้มันเท่าเทียมกันใช่ไหมลูกโอเคนะครับพร้อมกติกาพร้อมนะ ตอนนี้มียืนเข้าไปชิงแล้ว2 คน ถ้าเราปาล้มหมดทั้ง2 คนเหมือนเราได้ชิงกัน2 คนตบหน้าผู้ชายไปทีนึงว่าเราก็เก่งเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวจะดูอ่ะรู้อ่ะพร้อมยังพร้อมปานะครับ พร้อมมาปาได้เลยครับไป เราได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วดูสีหน้าผู้ตกรอบหน่อยฮะ คู่ชิงชนะเลิศอยู่ไหนเอ่ยมากรรมการเข้าไปข้างใน คู่ชิงชนะเลิศพ่อจะถามว่าจะเอากติกาแบบไหน2 ใน 3
2 ใน 3ครับ
2 ใน 3ใช่ไหม2 ใน 3ทุกคนเป็นกรรมการนะ2 ใน 3 3 ครั้งนะครับ3 ครั้งอย่างนั้นพ่อคิดว่าเอาใบเดียวดีกว่ามันโหดดี ใบเดียวเลย2 ใน 3เหมือนเรายิงจุดโทษ เราเหมือนยิงเราจุดโทษนะพร้อมนะครับที่1 500ที่200เดียวแถมมีตุ๊กตามูลค่า200อีกคนละ1ตัวก่อนกลับบ้านเป็น เอาละครับบาง40,000ออร์แกไนซ์พร้อม ครั้งที่1ฟาวเหมือนกันครั้งที่2ส่งบอลให้คู่ชิงหน่อย ครั้งที่2ครั้งที่2ท่องไว้500อุ้ยพลาดไปแล้ว อุ้ย เอาอีกทรงอีกครั้งที่3ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะใจเย็นๆเป็นสมาธิลูกสมาธิ พลาดไปหนึ่ง โอ้ย ชนะเดชแล้วครับ
ไปยิงอยู่ป่ะไปยิง
<laughs> ชนะเดชแล้วชนะเดชดูสีหน้าผู้แข่งขันรู้สึกเริ่มเครียดอันนี้ห้ามพลาดนะไม่มีแล้วนะ ละมุมกล้องพร้อม ไปแล้วเอายังไง เอ้ยและเราก็ได้แชมป์นะครับแชมป์นะเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลให้นะครับแชมป์นี้แชมป์เสียใจไหมน้อง เสียใจไหมครับเสียใจรู้สึกว่าเราจะเสียใจนิดนึงใช่ไหม เนี่ยพลิกล็อกครับพลิกล็อกโอเคเดี๋ยวจะมอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับ ขอเชิญที่2ครับชื่อน้อง
เช่นะครับ
น้องเช่ครับได้ที่2แล้วครับกับเงินรางวัล100 บาทนะครับโอ้ลิเวอร์พูลด้วย ลิเวอร์พูลด้วยรู้สึกว่าพ่อรู้สึกจะคันไปนิดนึงนะเพราะพ่อที่เด็กเชลซีนะครับมอบไปครับตบมือหน่อยแล้วโอ้โหไม่เงียบหมดเลย ต่อไปที่1ครับโอ้ย นี่ก็ลิเวอร์พูลอีก500 บาทครับ กิจกรรมวันสงกรานต์นะครับสงกรานต์ไทยลาวนะฮะนี่ครับขอขอบคุณกดติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์นะอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งมีเกมอะไรใหม่ๆที่เขยลาวจะนำเสนอให้อยู่เรื่อยครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีเด้อ